สวัสดีครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ ลงคลิป ยามรอบนะครับ หลายวันแล้ว คลิปนี้ผมก็จะมา ย้าย รอบใส่นะครับใส่ตรงไหน ใส่ที่หน้าผมนี่ครับนี่ครับใกล้ๆนี่ ไม่ว่างครับไม่มีค่อยมีเวลาว่าง ก็เลยไม่ได้ มาใส่ครับพอดีวันนี้ว่าง วันนี้ก็ค่ำครับ ทำงานค่ำเหนื่อย ก็เลยพักผ่อนบ้างครับ กลางคืนก็ว่าจะมาลงถ่ายกลางคืนมันก็มองไม่เห็นค่อยชัดครับ ภาพไม่ค่อยชัดว่าจะมา ลงคลิปถ่ายกลางคืนนะครับตอนกลางคืนหนูกัดครับ เอาไว้นานหนูกัด เสียหมดเลย ไม่ได้เก็บ กัดช่างมันครับ ไปดูอีกสองหลังครับ ข้าวใกล้สุกแล้วครับ อันนี้ใกล้สุกเต็มที่แล้ว ร้อยสุกกว่านี้ ผมถึงจะเกี่ยวนะครับ น้ำไม่มีแล้วครับลดหมดแล้ว นี่ครับ ดินมันแข็งครับนี่ เหยียบใบยุบเลย เรา นี่ครับหลังหนึ่ง เราหลังนู้นก่อนครับ โอ้ข้าวล้มครับ มองไม่เห็นทางนะ คันเทนาอยู่ตรงนี้อ๋อ คันเทนา ไม่ไม่ได้มาหลายวันนะครับ ข้าวล้มทับคันเทนาเพื่อนๆเลย คันเทนาคันนิดเดียวครับ มองไม่เห็น นี่ครับรอบผมดัง หนูกัดครับ โอ้ยยัดไปเงี้ยหนูกัด ดูก็เลยเลยครับ นี่ครับหนูกัด เสียหายหมดครับ อู้ ซื้อมาก็แพงนะครับรอบใหญ่ แต่รอบเล็กไม่หมาน หนูครับหนูกินข้าว เพราะว่าหนูใหญ่ หนูพ่อขาว หนูนาไม่กินขนาดนี้ครับ หนูใหญ่หรือว่าหนูพุก หนูพุก ตัวนี้ ขาดไปไม่รู้นะครับ ผมไม่ได้มีเวลามาเก็บครับหนูกัดหมดถ้าแช่น้ำไม่กัดครับ เพราะว่า หนูมันมันหนูกลัวน้ำครับมันจะอยู่ น้ำไม่ได้นาน นี่ครับรอบครับ นี่ครับ ผมจะใส่ตรงนี้ตรงที่ผมแบกข้าว ครับ จะใส่สองหลังพอนะครับ นี่ครับ ไปกันเลยครับไปเลยนะครับ ข้าวสูงครับ ท่วมหัวผมลิบ ไม่ต้องห่วง สูงเป็นสูงครับ ระวังเดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำครับเพื่อน นี่ครับ ถือที่นาคนอื่นไม่ได้นะครับ ผมว่าผมจะสูบครับสูบน้ำออก แต่ถ้าสูบแล้วปลามันจะหนีหมดครับไม่เหมือนน้ำลดเองครับ ผมก็เลยจะเอาลอบไปใส่ไว้ที่ลึกๆรอน้ำ ลด กว่านี้ครับ ผมค่อยสูบ นี่ครับ น้ำ ปลาก็จะตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เท่ากับ เลี้ยงปลาไปด้วย นะครับ นี่ครับ แบกข้าว ออกกว้างๆนิดนึงครับ แบกต้นข้าวออก นี่ครับ ที่เดินสะดวก ผมจะใส่ไว้ตรงที่ข้าวล้มนะครับ ที่มันลึก ลึกสุด ครับเพราะว่าแถวนี้ลึกสุด เพราะป่าปลามันอยู่ตรงที่ลึกสุดนะครับ เพราะว่าตรงนี้ครับ ตรงนี้ลึกสุดนะครับนี่ครับ ลึกจริงๆครับตรงนี้ ใส่ไว้ตรงนี้หลังนึง แล้วผมจะเอาข้าว ลงไว้ครับนี่ครับ ที่จริงต้องใส่ตรงข้าวล้มนะครับ นี่ตรงนี้ลึกปลามจะมาอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ต้องหาที่รกๆไว้ นะครับ หนูกัดครับ เสียหมด ไม่ไหวหนูนี่ แล้วมีเวลาครับค่อยมา จะมีตรงลึกๆครับ ตรงไหนอีกว่าตรงนี้นะครับลึกสุดผมไม่ได้เดินดู แล้วใส่ไว้ตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยว เดินดูรอบๆก่อนนะครับ ว่าตรงตรงไหนลึกสุดในข้อพรุ่งนี้ ค่อยเอาฟาง มาคุมไว้นะครับ ครับเอาไว้ตรงนี้ก่อน ครับ ทำให้มันรกๆครับ นี่ครับเดินดู ตรงนี้ก็ไม่ค่อยลึกนะครับ นะครับ ลึกเยอะครับแถวนี้ ครับ เดินดูน้ำครับสำรวจน้ำ ตรงไหนลึก เพราะว่าตรงนั้นนะครับลึกสุด ก็ไปหากิ่งไม้ครับ หากิ่งไม้มาใส่ ครับ นี่แถวนี้แหละครับลึกสุด ตรงข้าวล้มนี่ลึกไปไม่รู้ครับไปดูกันครับ ดูเพราะว่า ปลามันชอบตรงข้าวล้ม ไม่ลึกครับตื้น ตรงนั้นนะครับลึกสุด เรียบร้อยนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ ฝากดูคลิปอื่นๆด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ